เอาต้นอยู่นี่แหละครับผม นี่ นี่ งามอยู่เลยครับผม นี่ ไหม้เบิดครับผม บ่มีเหลือเลย นี่ ไหม้เบิดครับ ขอนใหญ่ๆก็ไหม้เบิด จังซี่ มันยังฮ้อนอยู่เด้ครับ นี่กาบครับผม นี่ครับ ไหม้เบิดเลยครับ นี่ พวกนี้ นี่น้อยแน่ๆก็บ่เหลือครับนี่ เป็นฮอดอันเคียไม้เด้อครับ ถ่านนี่ เบิ่งเด้อ นั่น เถ้านี่ สุดยอดเลยครับผม นี่ผมก็เฮ็ดใหม่ครับผม แต่เฮ็ดเทื่อแรกก็บ่ได้ถ่ายลงดอกเนาะ นี่ก็สุดยอดเลยครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้ก็เวฟคนหากินก็ขอลาไปก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือการหากินอย่างหนึ่งครับผม คือเผาถ่านขายนะครับผม ผมก็ขายราคาเดียวครับ ที่แรกขายถืกอยู่ เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาอัพขึ้นมาครับผม ก็มีประสบการณ์มากขึ้นเนาะ ครับผม เดี๋ยว